แต่โดยมาตรฐานทั่วไปนะครับในการก่อสร้างคอนโดนะครับคอนโดจะมีอายุการใช้งานประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับโดยมี สาม ปัจจัยหลักๆนะครับที่ส่งผลต่ออายุการใช้งานของคอนโดนะครับก็คือ หนึ่ง มาตรฐานในการก่อสร้างนะครับสองก็คือคุณภาพของวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็สามนะครับก็คือนิติบุคคลหรือว่าเจ้าของร่วมนะครับว่ามีการดูแลอาคารดีแค่ไหนนะครับผม แต่หากวันหนึ่งนะครับหากคอนโดของคุณมีอันเป็นไปนะครับหรือว่ามีอายุการใช้งานสั้นนะครับหรือว่ามีการทรุดโทรมหรือพังทลายลงนะครับ คุณจะเหลือแต่อากาศธาตุจริงหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับเจ้าของร่วมยังคงมีกรรมสิทธิ์อยู่ครับอยู่ในที่ดินรวมถึงทรัพย์สินส่วนกลางนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับนิติบุคคลอาจนำที่ดินหรือว่าทรัพย์สินส่วนกลางนะครับออกขายเพื่อนำเงินมาแบ่งปันตามสัดส่วนกรรมสิทธิ์นะครับให้กับเจ้าของร่วมทุกคนนะครับผมแต่หากเป็นกรณีของการเกิดเหตุไฟไหม้จนทำให้เกิดอาคารเสียหายเราจะทำยังไงในส่วนนี้นะครับบริษัทประกันภัยนะครับจะเป็นผู้นำเงินให้นิติบุคคลนะครับซึ่งนิติบุคคลอาจจะนำเงินมาแบ่งปันตามสัดส่วนกรรมสิทธิ์นะครับหรือว่านำมาซ่อมแซมอาคารนะครับหรือว่านำมาก่อสร้างอาคารใหม่นะครับ